เออใช่เลยค่ะ สบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงๆมื้อนี้ออกมานา
โอ้ยไปใส่เกลือมันได้ก็เป็นน้ำแหละ
นำมากินก้อยปลาอยู่นา ปลาลุงบางน้องมะนาวเบิ่งเขาเราซะบ่งามแท้เออสิไปอยู่มวยเป็นแนวหมุนกล่องก่อน เห็นบ่ แจ้งอยู่หรือมืด เขาซะบ่งามแท้ ผู้นางอันนี้มีแต่สิลกหญ้าอย่างเดียว อ้าบักหญ้าเต็มชง เขาพี่น้อง ส่งเขางามๆไปไปเบิ่งกันปานนี้เราเฮ็ดปานนี้เฮ็ดหยังไปเบิ่งดู สุดมากินก้อยปลา
ไม่ต้องแล้วเลย
อ้าท้องห่อ หนักที่ ได้ข้าวปลายด้วยจ้า เอาไว้สิเลอข้าวปลายนี่
สบายดีเปล่าลุง
อู้เขา
โอ๊ย
ยังบ่ทันได้ดังหัดไฟ
จะเป็นลมแล้วตอนนี้ เพื่อนกับบมีแนวกินก็ ก็บริซื้อบริซื้อมาม่ามาตก
อันเด้ไปกินปลาแล้วก่อนสูก็ได้
ปลา ปลาปิ้ง
หมูยอหมูแย่ก็มี
หิวหิวหิว
ปลาย้อนนั่นแหละปิ้งว่าสิมาให้ผู้เฒ่าก็
มาเบิ่งแม่ครัว ไปขึ้น
กินแล้วแหละก็เอาปลาอันนี้เมื่อ
ย่างอยู่กบนะยังไม่ได้ห้องบริขึ้นไปเอา
ตายกองอยู่
โอ้ย
ของอัดไว้ก็ยังอยู่หักบ่ได้หลายหักบ่ไปเอาจักเทื่อก็ตายกองอยู่แหละ
มันหาห้องหากระเบิดแนวกินเดี๋ยวว่านนี่ก็กินปลามื้อนี้เช้านี่ก็กินปลา
อืม แม่ว่า สูคือบ่มาเอา
ไปขึ้น ห้องมื้อนะเฮาก็ซื้อเช้าพันเฮาก็ต้มเช้าวานนี่
ตายบ่เลยเด้
ขึ้นไปดีๆแม่นยังก็เดี๋ยวนี้นะ
ตายกองอยู่
นั่นเอ้ยผ้าอะผู้ไปลินน้ำตะวันผู้ซะ
อยู่ร่มเล่นอยู่ร่มลูกเล่นอยู่ร่ม
ไป
บ่มีใครอยู่ดอก
อ่ะ หมอนี่สิมาจอเลย แม่ครัวคืองามแท้ว่ะ
งามและ
พี่น้อง แม่ครัว
คนทำกับข้าวต้องสวยสิ
แม่ครัวจะบัดสวยแท้
สั้นและกับข้าว
ปลาได้ปลาอะไรหรอปลาปลาเพี้ยปลากำปลา
มาพี่อ่ะพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
มาหากินข้าวอยู่นามื้อนี้
นี่คือข้าวอยู่หน้าหมูบ่
อืม
โทโทซอจิวอยู่เด้
ปจิมาอยู่บ่สาวจิวแล้วคาเต้น <laughs> สาวจิวแล้วคาเต้น
ข้าลูกข้าเต้า ข้าลูกข้าเต้าอย่าจิวก็ได้ได้แส่ได้เกลือก็ ละ
จะทำอะไรซอย ก้อยปลาเพี้ย
เพราะว่าพวกเฮ็ดเวียกก็ยังเฮ็ดไป
เพิ่นหมานพี่น้อง
นี่ก็มี
ทั้งน่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดขอกไก่ไหมอาดของไก่พ่อใหญ่
เขาแล่นน้ำก้นอยู่ก็จะอยากซื้อ
ขอกไก่พ่อใหญ่บางคืองามแท้
<laughs> ขอไก่
คักอหลี เพิ่นเฮ็ดขอกไก่กำ แม่หยัง อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะปลาก็บัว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 อยู่
ป้าน่ะ
บ่บ่ถ่ายคลิปอยู่ค่ะไปสิเอาโทรศัพท์บ่ได้มีไผหลินจักคน
ตาบ้านดิน
โอ้ย มันจำพอน่ะแหละบ่ลินบ่ลินไป
แนวใหม่อยู่หลายอยู่
ลินน้ำไอเทพเออบัดแล้วบัดแล้ว
เฮ็ดนะลูกเด้อบ่ได้จังเบิ่
ไปแล้วจังเบิ่งลูก
ป่าเห็ด
อย่าคืนมันสิตก
เอาต้นนี่แหละ อ้าวมีแต่ผู้หิว
โอ้ยมันหยังบาดนี้เบิ่งแม่สิคืน
เอาเอาอีแม่เฒ่าลงไปเล่นน้ำหมูอยู่ลงไปลงไป
ออกลูก
ยังก็ยากแต่น้ำเงินเห็นหยังกันไทย
ไปไปไป ไป
ดังไฟพี่น้อง
ไปเลยลูกเร็ว
เป็นเงินทั้งนั้น
ยำออก
เออนั่นแหละไปแนวอยู่ผู้ผู้ตะวันใส่กันอยู่เทิงน้ำอ้ายไอ้เทพ
เอานี้ใส่ก่อนถึงใส่ทาน
ไปไว้
แล้วเขาก็จงไว้ทางกลางเนาะ
สูตรไปสูตรมัน
สูตรไฟสูตรมันเด้อดังไฟก็ได้
น้องแหงบไดใส่ถ่านเขาดังฟื้นรถนะ
สูตรใครสูตรมัน
มันเลยจะเก็บถ่านใส่
ใคร บ้าสีเสือคือขาวกันแท้
เอาไม้นะ ส่วนเอาส่วนเอาขี้ดินนั่นแล้วก็มาขีดกับไฟใส่มันก็ลุกวาบโลด
เดี๋ยวสิวะ
อืมส่วนข้าวเออนั่นแหละขีดใส่บัดนี้กระปงลงปล่อยปงลงกับ
โอ้ยลูกเอ้ย ถ้าเอาน้ำมันยังใส่นี่นะ
น้ำมันรถไถ
เออ
บ่ได้เหม็นบ่ได้คิว
บอก
เอาน้ำมันรถไถแล้วกันเอาใส่ขี้เถ้ากอยใส่ขี้เถ้าแล้วก็ใส่กระปุกไว้
เออสิไปซื้อก่อนซะ
สำบายกระดอกกระเดี่ย ไปหาตีนรถตีนล่างอูอยู่น้ำเพื่อน
ให้เปิด ผู้ใดเปิดพาเห็ด
แม่ใหญ่นวล
เฮามีแต่เอาถุงเก็บถุงยางน้ำหมูหันเลยดัง
ไปเข้าแม่ใหญ่นวล แม่ใหญ่นวลบอกอีผ้าอยู่
น้องแม่ครัวโอ้ยกล้องมื้อนี้กล้องคือขี้ตัวเด้
นี่แต่โหงามๆไม่น่าก็ไปลอย
ลงตัวเองแล้วหนึ่งลงตัวเองแล้วสอง น้องเอ้ย
กล้องไปยังหวัดงามค่ะ
สิบ่ได้ออกแต่กล้องกับบัดนี้แหละเนาะคือคือเด้ <laughs> น้องเอ้ยน้อง แสงมันได้เนาะลางเทื่อก็เห็นเบิดจุดดำๆเดิมๆน้ำหนาจึง
บัดเมื่อนี้ขี้ตัวบ่มีหอด
มื้อนี้ขี้ตัว
บ่มีริ้วรอยเลยวันนี้
บ่ ลางเทื่อก็มันโพดหั้นเด้ตัวจริงก็คือว่าบ่ได้ปานนั้นหั้นนะกล้องนะแบบ หนานะจุดด่างดำนะเออ
คือดำเถอะติ
ดังไฟพี่น้อง
มันเป็นน้ำมุมมันใด
รับหน้าที่วันนี้เป็นคนดังนะคะ เป็นผู้ช่วยหิวข้าวพี่น้องแล่นไปกินปิ้งปลาแล้วสี่หาคำอยู่แล้วบัดนี้
อืม ปิ้งปลาไว้เขาจะให้ผู้เฒ่าผู้หนุ่มตอกเบิด
มาแต่สีขาวมีแต่ผู้หนุ่มพากันตายหิวพากัน สีขาวหาสอบ
ใส่อยู่หำ
ความว่าสิ ฮะ
เมื่อนะอายจะเอาเจ็ดโล
บอกเอาไปได้ห้ามขายเบิดเลย ห้ามเอาไว้ให้ลุงขาวเด้
โลเท่าไรหำนะญาติลุงขาวเหรอมือนะ
โลหกพัน ห้องบริอันนั้นให้ลุงขาวไว้เกลือเป็ดเกลือไก่
อืมมือไหนดาวไปญาติเราเลยนะ
ขายแล้วมื้อนี้ก็ขายสิบโลเดี๋ยวเขาเจ้าสั่งไว้บ้าน
เงินก็ไม่ได้ใหายเรา
บัดบ้านนี่ก็ผู้เจ้าเขาเขาเอาเดี๋ยวเบิด
เอ้า
ห้ามนะ
ก็สิเอามือก็สิคอมือนั่นของเขาเฮาเด้
เออสัมพอว่านนั่น ว่านนี่เขาสิบสอบ
เขาแม่แก้วอ่ะเด้
อืม ว่านนี่เขาสิบสอบผู้ หักเบิดผู้เจ้าเขาเขาเจ้าก็เอาห้ามเบิดเบิด พอดีโฮมไว้โฮมไว้
เบิ่งสิปิ้งเพอน้องฟ้ากินบ่ได้คือกันน้องฟ้าก็เจ็บกระเพาะ
โฮมไปจ่ายค่าไฟอ่าเดี๋ยวแต่มาบังกล้อง
น้องฟ้าแม่ใหญ่แก้ว
โฮมไปจ่ายค่าไฟ เงินขายห้าม
นั่งลง
ใครเป็นคนจ่ายไฟ
ไปนะแม่ไปรถ
นั่งลง
ค่าไฟให้ลุงเขา
เฮา ฮะ
เดี๋ยวให้ลุงเขา
เฮานี่แหละจ่าย
ใครเป็นคนเอาค่าอันนั้นกับคนนั้นจ่ายค่าขายหำ
เงินขายห้ามเราก็หายเฮาดิ
เออ
มีแต่เรา
ใครเป็นคนเอาเงินขายหำกับคนนั้นเป็นคนจ่าย
เฮานี่แหละ แต่เราก็เอาไว้เกลือไก่ละเด้
อ้าว
ลุงข้าวให้
เบิ่งเขากิน
อ้าวผู้อยากกินมันก็ได้
ลุงข้าวให้หาแสนซอย
สางนี่ผมบ่ได้
ขายายายนะ
เงาทั้งนี้ผมบ่ได้ขุดเอา
พอดีไปเป็นขายาเบาตัวนุ
ไป
อืม
สามแสนหก
หายายายอยู่ในท้องเอื้อยพี่เบิด
สามแสนหกสี่แสนหาแสน ไอ้ข้าวมัน
เอื้อยน่ะพอดีเบิดล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งเทิงมันเติมน้ำมันล้านแน่นอนสองแสนพอดีเบิด
ปนาเพิ่นก็จะเบิ่งจากเบิดจากแสนสองสามแสนเพิ่นเอาไปซื้อแนวกินซื้อแพมเพิร์สบ่
ไม่เหลือ ปาหน้ากะซื้อให้เบิดอันนึงของกินกะอันพะโล้อันนี้กับข้าวอันนี้อย่างละทงเท่านั้นแหละ
เออ เออ อ่าลูกผู้ใดอันนี้จะบ่หล่อเด้อพี่พี่พี่สบายดีป้าลุงแน่นี่
แล้วก็โตว่า โตว่าอันกระเจ้าให้มาเสียสามสิบพันนะกะ
ก้มลงในลูกมันบ่เห็นใจโอ้
บาทนี้บาทนี้
กะเงิน
หน้า
บาทนี้
เอื้อยคือเก่า
หล่อๆอ๋อผู้มี
บาทนี้ไป
ตะกี้ว่าให้ปาหน้าไปเสียอันตัวสามสิบพันนะ
ไปไป อืม
ปาหน้าว่ามีเงินน้อยก็มาเอาน้ำเบื่อคือเก่า
สบายดีป่ะลุงไปก่อนเด้อ
อืม
แล้วย่างมาน้ำเบื่อคือเก่า กระจกให้คือเก่าตัวสามสิบนะ ตอนทำอีทนะ
เพิ่นมานปลาพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ก็เอาน้ำเอื้อยคือเก่า
เฮ้ยเอาหมอนมาให้แม่เลยลูกนอนนี่
จะมาสิ้นเท่าไรแล้วเป็นเปิด
บ่ได้ตำบักหุ่งบ่กินแต่อันนี้แล้ววะ
ซื้อมา บ่บ่บ่ตาม กินแต่อันนี้แหละกับต้มมันก็พอ
ใช่หม้อต้มเนาะ
ตอนนั้นเราก็เสียหายตัวในอันนั้นมันเห็นแล้ว
มาก
ตัวแสนปลายบ่แสนแปดบ่
เออโอ้ยมีแต่อยากเบิ่งแม่ถ่ายคลิป
ตัวแสนแปดบ่แม่นบ่แม่นบ่ปานาเสียนะแสนแปดหรือแสนหนึ่ง
โอเค แสนแปด
เออแสนแปดนะปานา
เฮ็ดเอาได้ก่อน ทูญาก่อนขอบคุณค่ะ หอมแก้มก่อน แพงไผ แพงแห้งบ่ โอ้ โอ้
กับเขาวกับมาเขาขายทงเท่าได
โอ้ โอ้ยเบิ่งควันเขาโทรศัพท์บ่แล้วโอเคโอเค
สาวพันบ่หรือสามสิบ
โอ้ยควัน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  ควันควัน
เขาบ้านด้านนะก็เจ้าขายทงเท่าไดเดี๋ยวนี้นะ
ตั้งแต่สามสามสิบหมดแล้ว
เจ้าขายแพงกว่าบ้านเฮาได้พาโลพาเลกะ
อืม โอเคพี่น้องได้ค่ะเบิ่งบัดเพิ่นปนี่เพิ่น ก้อยตอนนี้กำลังซอยฮะกันแล้ว